ครับขอสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาและเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้เพชรกล้ามีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ นำเสนอนะครับวันนี้ มีดวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมนะครับ3เล่มเป็นด้ามไม้ฝักไม้1 2เล่มนะครับด้ามงาฝักไม้1เล่มนะครับ เป็นมีดทรงอีโต้2เล่มนะครับ แล้วก็เป็นมีดขุดว่าน1เล่มนะครับ เป็นแบบพกพากระทัดรัดนะครับ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ นี่นะครับ ชมเล่มแรกกันนะครับเป็นมีดทรงอีโต้นะครับ ด้ามไม้ฝักไม้ ความยาวฝักลมด้ามอยู่ที่6นิ้วครึ่งนิดๆนะครับ นี่นะครับ ดูจากสีไม้เก่านะครับผม นี่นะครับ กันรัดด้วย เหล็กนะครับ นี่นะครับ การเวลาผ่านมานะครับหลาย สิบปีนะครับ ฝักรัดด้วยเชือกนะครับมาเสริมด้วยเชือก นี่ครับดูไม้เก่านะครับ พันด้วยเชือกนะครับ ดูนี่ครับไม้เก่านะครับผม สีไม้เก่ากันแห้งกันตั้นของไม้เก่านะครับ นี่นะครับความยาว ของด้ามนะครับ เป็นมีดทรงอีโต้นะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับดูสีไม้นะครับ นี่เลยนะครับ ทรงอีโต้นะครับ มีดแกะเป็นรูปช้างนะครับ ความยาวนะครับ3นิ้วกว่านะครับ นี่นะครับ คราบไข่คราบเหือนะครับ คราบธรรมชาตินะครับ เหล็กไม่ขึ้นสนิมนะครับ ข้างกันแน่นนะครับไม่โยกไม่คลอนนะครับ เกิดเป็น นี่นะครับยันพระเจ้าห้าพระองค์นะครับนะโมพุทธายะนะครับผม ด้านนี้นะครับ ด้านทางนี้นะครับ ก็เป็นรูปช้างนะครับ สวยงามนะครับผมท่านใดนะครับกำลังมองหาอยู่นะครับสนใจทักทายมาได้นะครับผม นะครับที่ 0610591663 นะครับ ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม นี่นะครับ มีดทรงอีโต้นะครับ เล่มนี้ก็เป็นทรงอีโต้เช่นกันนะครับผม ความยาวเท่ากันนะครับฝักลมด้ามนะครับผม นี่นะครับ 6 นิ้ว ครึ่งนะครับผม นี่ครับ ด้ามไม้ฝักไม้นะครับด้ามน่าจะเป็นรอยจาน นะครับนี่นะครับ รอยตกรอยจานอยู่นะครับผม นี่นะครับ น่าจะเหมือนกันนะครับผมเนี่ยนะครับ จับคู่กันเลยนะครับ นี่ครับอาจจะไม่ชัดหน่อยนะครับ นี่ รัดด้วยเชือกนะครับ เป็นเดียวกันเลยนะครับผม รัดทำด้วย จากเหล็กดำนะครับผม นี่นะครับ สนใจทักทายมาได้นะครับ นะครับ มีดทรงอีโต้นะครับนี่นะครับ ข้างกันแน่นนะครับไม่โยกไม่คอน แกะเป็นรูปช้างนะครับผม เป็นรูปช้าง ดูร่องนะครับรอยตอกนะครับ ชัดเจนนะครับความยาว ที่3 นิ้วนิดๆนะครับความยาวของใบนะครับ โมพุทธยะเช่นกันนะครับ สวยงาม ใบมีดไม่ขึ้นสนิมนะครับไม่โยกไม่คอนเลยนะครับข้างแน่นนะครับ แบบพกพาง่ายนะครับพกติดตัวไปไหนมาไหนเดินทาง ใกล้ไกลนะครับอุ่นใจนะครับ ชมเล่มที่3นะครับด้ามงาฝักไม้นะครับเล่มนี้นะครับ นี่นะครับสีงาเก่านะครับผม ด้ามแกะนะครับลวดลายสวยงามนะครับ นี่นะครับ ด้ามงาฝักไม้นะครับ นี่นะครับ รัดด้วยแผ่นนะครับ เป็น โลหะนะครับ นี่นะครับ ความยาวนะครับฝักลมด้ามนะครับของมีดเล่มนี้นะครับ6 นิ้วนิดๆนะครับผม นี่ก็เป็นมีดสุดว่านนะครับ นี่นะครับ ใบมีดไม่ขึ้นสนิมนะครับ ความยาวของใบมีด3 นิ้วนิดๆนะครับ นี่เลยนะครับข้างกันแน่นนะครับไม่ยกไม่คอน นี่นะครับ สวยงามนะครับ พ.ศ. 2456นะครับ นี่นะครับดูนะ สวยงามนะครับ ด้านนี้ตอกหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ นี่ครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ มีดไม่ขึ้นสนิมนะครับ นี่ครับที่หล่อหลอมมาจากเหล็กอาถรรพ์เหล็กพุทธคุณสูงนะครับเหล็กมงคลนะครับ พุทธคุณ นี่นะครับ สนใจทักทายมาได้นะครับ 061 059 1663 นะครับ ท้ายนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ